สบายดีเด้อเนาะ สบายดีเบิดสู่คู่สู่คน สบายดีตอนค่ำพี่น้อง ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสาววันลั่นทุ่งเด้อทุกคน ตอนนี้เฮากำลังสิเคลื่อนย้ายตูบเนาะ บ้านสาววันเอิ้นว่าตูบพี่น้อง อันนี้นะ หรือว่าบ้านเฮาเอิ้นว่า บ้านเฮาเอิ้นว่าตูบ ทางฝั่งไทยอาจสิเอิ้นว่ากระท่อมน้อยเนาะ หรือว่ากระต๊อบน้อยสินะ
กินไก่ มื้อแลงกินไก่
สิฆ่าให้ไก่กิน
ย่างไวๆ แน่นะบ่าว สิย้ายกระท่อม บ่ทันได้เฮ็ดอิหยังซ้ำ ให้เห็นแน่ เห็นแน่ <laughs> ให้แสดงแน่ ถาม นี่ มันบ่ติ่งบ่ เอานี่ถาม ย่อกึบแล้วพัดลงไปอีกบ่
อันนี้นะมันสูงไหน ใส่รถมันสูง บ่เห็นบ่ สายไฟนั่นเขายกจังบ่
หาเหื่อหาแฮงหลายๆ คนพี่น้องนี่
ไปมันโยกเยกได้
น่าจะแฮง น่าจะ
มันบ่ได้โยกนะ เขาใส่ไม้สอดเบิด
ไม้สอดเบิดบ่
เขาใส่ไม้สอดเบิด อันนี้ก็สอดนี่ อันนี้ก็สอด
นี่ ขอเหื่อขอแฮงละบ่าวนี่แหละนี่ <laughs> สิเลี้ยงต้มไก่ดอกเฮ้ย ไปหาแม่
ไปท่าอะไร
มันก็ไปนอนอยู่บ่ได้เห็นภาพไป
นี่สองเฒ่าแล้วสิไปนอน สิบ่เฮ็ดเฮือนใหม่แล้ว สิลงไปนอนอยู่ตูบว่าซั่น
อันแล้ว อันนี้ไม้สอดนี่ไป
ขอเหื่อขอแฮงแหน่เด้อ สิเลี้ยงต้มไก่ดอกละบ่าวเอ้ย ละสาว ยากเบิดบ้านเบิดเมือง
อาจสิส่งฮอดไสมันก็ไปได้แต่ในพักกระตูเท่านั้น มันบ่มีหอนไม้
ถ้ามานี่ อยากกินแล้วสนเอามา มาเร็วๆ มา หนึ่ง มาจับให้เอ่ยไป สิไปหามตูบ มาเร็วๆ เร็วๆ
โอ้ย ยายลีกับผัวแจกก็พอแล้ว
จักคนวะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า 10 11 12 13 มาลูกมา
จะต้องหามตะลุม
อู้ มีแต่กิน โอ้โห มาเร็วๆ เขาสิไปเร็วๆ เร็วๆ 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 พี่คอยสิไปหามาจับนี่ โอเค
โอ้ย เบาๆ หนึ่งเว้ย ไปยกคนเดียวก็ได้
ไผปงนะ ไผปงนะ โอ้ นี่กอดใส่แขนนี่ในเรื่องแล้วนี่
เห็นแล้วคนขี่แบกกอดใจ
เอาละสองคนหนึ่งเนาะพอซัน
เบิ่งเอาไปอยู่โซนนั่นซะ
ไปแล้วผู้วันไปแล้วผู้วัน ใส่หลับไปทางข้างพี่พี่น้อง ไปทางข้าง เอาทางนี้เป็นทางยาวนี่ งวกงวก
อันนี้มันโดนขาเขา ทางนั้นเป็นนาทางนั้นเป็นนา
เออทีนี้ทางคนนี้เขาเอาข้างไปนี่ไปนี่เอ้า
ทางนี้เป็นนาเดี๋ยวนี้ทางนี้บ่
เออทางนี้คือหลัง
ไปค่ะ
เอาเด้อ
เดี๋ยวมันขี่แบกเด้อ
เอาไปอยู่ทางหลัง
หาปงเด้อวันนี้หาปงเด้อหาปงเนี่ย
ไปหน
เบิร์ดสิบปงมาเฮ็ดเบิดบ่ สองเสือเท่าเสา
เขาลงก้อนหัวแต่นั่น
มันบักดักนักหนึ่งเลยเนาะ
มาชูยศ กูสิยกผู้เดียวชูไป
ย่างเลยย่างเลย ย่างเลย
เงยหน่อยเงยนี่ แอนมันบ่ตึง
เออคันนาเลยคันนา
ไปส่งพวกป่วยนะ
เออคันนาจะไปเองจะไปเอง ไปไป
ลงตอนตกขาพุทธโลกมา
แกนี่ขี่แบกลงก้อนหัว
สาวบุญยอดซอยกับแขนคนบ่แข็ง
มันแบกมันได้ไหน
แขนคนบ่ตึงลูกสาวบุญยอดซอย
บ่ก็ไปไกลเติบอยู่รอบนี้
ยกที่สามค่ะทุกคนเดินท่านได้หอด
แจกลงจักเทื่อแจกนี่ทั้งนั้นลงก็เลยลงไป เออไปรอก่อนจังลง
อีกทึบใจหนึ่งก็หอดแล้วทุกคน
แม่บุญมันให้ผู้ชายแบกให้มัน
เร็วเอา พากให้เด้อให้มันเห็นหัวเห็นหยังนี่
เอาเลย เอาเลย เออ มันสิลงไปใส่ เอาเลย เอาเลย เอาเลย
รอบนี้ข้อยเห็นคนขี่แบอีกแล้ว แก่ยายลี
ไปเว้ยนี่มันคาเขา
ตรงมา ตรงมาก่อน
เขาเดาเอา เออ พอ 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 แล้วก็ยับเอาที่ละข้างเอา เอาก่อน เอา แล้วค่อยเสียนเทื่อละเทื่อ เดี๋ยวถ้าพูดแล้วเข่ากู ทางละเบ้านะเขา
มาทางกูอีกหน่อยนึง
ย่อย่อย่อ
หนึ่ง สอง สาม
เออ แท่งนั่น แท่งนั่น หาแนวมาห้องแท่นนี่
มันเอียง มันเอียง สูงแก่ปลีน้ำ
โน่น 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 โน่น
โอ้ย
มันเนี่ยมันสูงตัวนี้มันงัดพุ้น
เออ เสี้ยน เสี้ยนตัวนี้
บ่ เฮาย่อไว้ให้แล้ว
ฮอดเลยพี่น้อง
เสียมชั่ว เฮาย่อไว้ไป เดี๋ยว เดี๋ยว เอาขึ้นไป เอา เด้อ เด้อ หนึ่ง สอง เอา เอากัน
เอา เอา เออ เออ
โอ้ บ่ได้ตีนนะ เอาเบิ่ง เอา ปลากู ใส่กูเก่าเลยเนาะ
มันลงไปแล้วนี่มัน
อยากได้แล้วนี่นะ เอาของใส่เลยนิดนึง นี่ แกนี่วัน เอาไปหน่อยหนึ่ง
เออ ว่าพื้นจะหาแข้งมัน แข้งอยู่กับมันฟ้องตก
โอ้ย ยามฮ้อนบ่สร้างมานอนเลย เดือน 5 บ่สร้าง
มาตรงเนี้ยเราก็มานอนเล่นนะ
มานอนเล่นอีกแล้ว
ถือพรมถือหมอนแล้ว
ป้านอนกลางคืนบ่ ผมเมื่อมาเห็นแต่ใส่จังซั่น
จับดึงไปปิ้ง
เออ ไปเฮ
มาแต่เช้าเดียวละบ่าวนั่นแล้ว
อ๋อ เฮมาพี่พ่อ
ผู้นึงเฮละผู้นึงก็ยับตีน ไอ้เด็กน้อยน่ะตู้ตีน ผู้ใหญ่น่ะยก
เออ
ท่านละบ่ได้ได
เออ มา บอกเขาละเอียดนะ เขาดึงตีนเขาลงเขาซักไป
มันต้องยกสองข้าง
อ๋อ ยกข้างนี้ก็ได้
ยกทีละอัน เออ ยกแกนี่ก่อน
หนึ่ง สอง
เออ หยุดไป
โอเค ตูดครับ โอเค ได้แล้วค่ะ
พอ พอ
ตรงมาซะก่อนบัดนี้ เออ
แม่มาตูดออกมาอีก เอาออกมา
ตูดไปครอบรถตูดนี่
เออ จัง เออ วางมันเชิงกัน
แล้วขยับบัดนี้
ห้องตีน
ยกมาเลยบัดนี้นะ
อ๋อ ยกมันฮอดโลด
เอาทางนั้นไปตั้งก่อน เอาทางนั้นไปตั้งแล้วก็มาแต่งทางนี้ ทางหลัง
แม่นความแล้ว เอาข้างนึงก่อน
ได้แล้ว
ปิดเป็นคนขับอยู่นี่
อาหารไปใช่บัดนี้
เอา หนึ่ง สอง
ทางนั้นจะแจมันดอก เลยจะเอาใส่น้ำหลังทางนั้น
โอเค ตั้ง ตั้ง
เออ
ถอยออกไปอีกลูก ถอยออกไป
พอดี พอดี
พอดีว่าบ่ได้ยังเช็คอยู่
ตูดเข้าไปมึงนั่น
ยก เอา ยก
เอา
ยก
ต่ำกับบ่ยากแล้ว ก็ห้องตัวเดียวอยู่แล้ว หาแต่ไปแน่พูดแล้วแน่
บ่ เอาไม้
เออ ห้องแค่นี้ขึ้นหน่อย
เออ มันฝนตกก็อย่ามันยุบลงอันนี้ล่ะบ่า
หนึ่ง สอง
ห้องแล้วแค่นี้นะ ยกขึ้นแล้วห้องอีกหน่อย ห้องอีกหน่อย มันต่ำกว่า ต่ำกว่า มา มาย่อช่วยกันให้
ย่อแล้วกวดดินเข้าไป
เออ กวดดินแล้วยกแค่นี้ไปก่อน เอา หนึ่ง สอง สาม
เออ เอาใส่บัดนี้
อะไรเพื่อนบ่จักวะ
ได้แล้วบ่จัก ได้แล้วบ่จักบัดนี้ เออ ไปแล้ว ไปแล้ว บ่ไปก็ใส่ อุ้ย เปะแล้ว เปะแล้วบัดนี้ นี่มันอยู่ว่างนี่ เดี๋ยวผมจัก
ได้แล้วพี่น้อง แล้วเรียบร้อยเนาะ อันนี้ถึงที่หมายแล้วจ้า เฮาไว้บ่อนนี้ แล้วก็เอาอันนั้นมาฮองมัน หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า 10 11 12 13 คน ใส่คนตระกูลหนึ่งยกขามานี่มา ขาดแต่ครอบครัวลุงเลิน ป๊าด หนักแท้หนักว่าผู้
เป็นไงอีเฒ่า มึงสิฮอด 60 อยู่บ่ มึงมาต้องถามกู มึงก่อน มึงสิฮอด 50 คือกูอยู่บ่
นี่ดิ ขอบใจทุกคนเด้อ จ้า
มีกินว่าซั่นว่า
มากระตุก
หมกปลาแดก ลวกผัก
ปลาแดกตอนใหญ่มักคือกันเด้ แซ่บแซ่บแซ่บ
<laughs>
เอาว่าปลาแดกตอนใหญ่
สบายเนาะ
นี่
วันนั้นหูหนึ่งดำหน้า
มาขุด นี่แหละพี่น้องเนาะ พากันหามเหมา แล้วก็เป็นบ่อนรับลมชมวิวเลยได้นี่ค่ะ เอาไว้เฮ็ดตูบเผากล้าเนาะ ติดกับนาปารีเลยนี่ นี่ดิ เรียบร้อยพี่น้อง มาอยู่นี่อย่างสมบูรณ์ นี่ดิ
ยังจะใกล้โพดอยู่นี่ แต่ว่าบ่ว่า
อ้าว คันบ่เฮ็ดตูบ
แต่กี้น่ะอยากเฮ็ดอยู่ทางนั้นแหละ เราคิดว่าเออมันอยู่ใต้น้ำ เราว่าสิ
ใต้น้ำ ก็คือความเชื่ออยู่
ก็เลยย้ายมาเฮ็ดฝั่งนี้เนาะ
นี่ก็น้ำ
แต่ฝั่งน่ะก็ติดสวนพี่น้อง ตะกี้ก็ว่าสิเฮ็ดธรรมดานี่แหละ พอได้ลักหัวลักอันนั้นซ้อนเอาไว้นะ ก็ว่าสิเฮ็ดซ้ำของลุงเลินเนาะ
เป็นไปบ่ได้ ระดับช่องวันลั่นทุ่งก็ยากเว้ย
แต่ว่ามีเอื้อยเพิ่นซื้อให้ ขอบใจหลายๆเด้อจ้า ລາວເປັນຄົນລາວນີ້ແຫຼະ ແຕ່ວ່າລາວໄປຢູ່ເມກາເນາະ.
ຕອນແລກເພິ່ນກ່ອນແກ່ມາຄິດວ່າຫຸ່ນກູ.
ເຈົ້າໂທສັ່ງເຂົ້າໄວ້ນະ. ຮຽບຮ້ອຍພີ່ນ້ອງ. ໂອເຄທຸກຄົນ ຄລິບນີ້ກໍຄືຊິໄດ້ຂໍອະນຸຍາດລາແຫຼະເດີເນາະ. ຂອບໃຈເບິດສູ່ຄູ່ສູ່ຄົນທີ່ຕິດຕາມ ແລະກໍເປັນກຳລັງໃຈໃຫ້ສາວວັນເດີພີ່ນ້ອງເນາະ. ຈັ່ງໃດກໍຝາກເປັນກຳລັງໃຈໃຫ້ສາວວັນແດ່ເດີ ເພື່ອເຮັດຄລິບຕໍ່ໆໄປເນາະ. ໄປແລ້ວ ສະບາຍດີ ພໍ້ກັນຄລິບໜ້າເດີ. ຮັບລົມຂອງແທ້ເລີຍຢູ່ນີ້ຫາເນາະ.